ว่าหน้าแดงแล้ว
กินข้าวแซ่บครับ ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตร
เดี๋ยวเจ้าเมาไปยายต้อมต้อมเจ้า
รอครับ
ไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับ
บอกให้ยายต้อมเมาเนี่ย
แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ
ครับ ครับ
บ่แม่นเหล่าขาวกันยังว่า
นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรครับ มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุก
ซุปเขากวางอ่อน
เขา
มื้อ
นะ
กวาง
ครับแต่ละ
ครับผม
อ่อนนะครับ
มื้อก็นำเอาเกณฑ์สาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับ
ครับผม
มาเว่าจาให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับ
แต่ข่อยก็บ่กินจักเทียได้นี่คันบ่แม่นเขาส่งวันข่อยได้ว่า
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับ
บำรุงโลหิต
บำรุงร่างกายพี่น้องครับ
หนองทึงครับผม
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
เขากวางอ่อนนี่
เป็น Landmark แห่งใหม่นะครับ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพิกัดนี่อยู่
อ่ารอบสามนะนะรอบสามครับ <laughs>
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
แล้วก็เอกสารใบ
เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับทางวิสาหกิจชุมชน
ที่เป็นแบบสอบถามนะครับถ้าเสร็จแล้วก็ส่งได้นะครับ
คนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นมาจัดงานอยู่หม่องนี้เนาะ
ถ้ายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวให้
เอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับมาพบมาพ้อกับท่านประธาน
นำไปส่งอีกทีนึงนะครับกับ ทาง
ผมย่าน
วิสาหกิจ
ท่านสิริ
หัวหน้า
ชุมชน
ชัยนะครับ
เออเนี่ยยายแต่เอาเอามาเมียนเมียนเนี่ย
คนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผลิตภัณฑ์โอเคกาฬสินธุ์นะครับที่
ท่านทรงศักดิ์โกศลครับสวัสดีครับสวัสดีคร
มาจากพี่น้องัในชุมชนนะครับในพื้นที่ของตำบลหัวนาคำ
บโอ้ ครับสุดยอดอลังการงานสร้างครับ
ตำบลหนองตาดรับรอง
ครับเบื้องต้นอยากสิเรียนถามท่านประธานว่าสำหรับหมองนี้คือหยังน้อนี่น้อท่านประธานครับผม
สินค้าคุณภาพโอเคกาฬสินธุ์ได้นะครับ กับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับสำหรับที่สถานที่แห่งนี้นะครับคือเป็นสถานที่
ตั้งอยู่ที่ศาลากลางหลังใหม่นะครับชั้นสี่นะครับชั้นสี่ศาลากลางหลังใหม่
ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของกาฬสินธุ์นะครับ
นะครับท่าน
ครับ
คือโดย
สามารถที่จะไปติดต่อถึงประสานงานได้ตลอดเวลา
โดยการบริหารงานของ ทรงศักดิ์ฟาร์มเดิม
วันและเวลาราชการนะครับเบื้องต้นที่ท่าน
ที่อยู่หนองตอกแป้น ตอนนี้มาเป็นวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์เป็น
สิริชัยได้พูดถึงเรื่องประสานงานนะครับกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์
แลนด์มาร์คของจังหวัดกาฬสินธุ์แหล่ง แหล่งที่มีกวางที่เยอะที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับในกรณีที่ท่านมีความต้องการนะครับที่จะให้
ครับสำหรับ
จะมารวมที่นี่
จะมารวมอยู่ที่หนองทึงเรานี่
สภาเกษตรประสานงานท่าน
ท่านประธานครับหนองทึงนี่คืออยู่พิกัดไหนเนาะนี่เนาะ
อ๋อพิกัดของหนองทึงนะครับ
ครับผม
คือเส้น
ครับผมนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ครับเพื่อให้มีน้ำ
เส้น ยางตลาดขอนแก่นนะครับ ที่เดิมเขาจะเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ
เพื่อการเกษตร
อ๋อ
ทุ่งทานตะวันสี
นะครับด้วยระบบ
ครับครับ
ทองหนองทึงครับ
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งคือ
เบื้องต้นนะครับถ้าท่านที่สนใจนะครับ
มันจะเป็นสถานที่
หรือโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ครับศูนย์
เป็นบ้านโบราณอยู่
ครับ
สี่สามแปดหนึ่งหกเจ็ดห้าเก้านะครับศูนย์สี่สามแปดหนึ่งหกเจ็ดห้าเก้า
เป็นบ้านโบราณอยู่แล้วก็ เราก็ได้นำกวาง จากวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
ติดติด ศูนย์สี่สามแปดหนึ่งหกเจ็ดห้าเก้า
ครับ
เอามาเลี้ยงที่หนองทึงเรา
ก็ก็
อ๋อครับ
แล้วก็จะมาสร้าง
นะครับก็ไปติดต่อประสานงาน
ประวัติศาสตร์ด้วยกัน
ครับ
ได้นะครับ
จะมาสร้างประวัติศาสตร์คือ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
หมดแล้วนะครับเหลือ ขวด อันนี้ดองอันนี้ไม่ดอง
เอาท่านประธานครับตอนนี้เปิดอย่างทางการหรือยังน้อนี่ครับ
อ๋อยังครับหนองทึงเรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ
ครับ
เพราะว่า
นี่ครับสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสีก็จะคล้ายๆกัน
ทีแรกก็ plan ไว้ว่า วันที่ยี่สิบห้าธันวา
แต่รสชาติ
แต่
โอ้
ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ
เนื่องจากปัญหาโควิดต้องเลื่อนมาอีกครับ
ครับ
ต้องเลื่อนมาแต่แต่ยังไม่มีกำหนดครับ
บอแล้วครับมันเป็นน้ำ
ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีกำหนด
สมุนไพร
กำหนด
เนาะ
ซื้อครับเนี่ย
ครับ
แต่
นี่นะครับ
จะมีพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
เห็ดปากก็บ่คือ
ครับผมจะมี
นะครับ
กันเลยครับ
พิธีเปิดอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งโดยการผู้ว่าจะเป็นคนลงมาเปิดให้ด้วยตัวท่านเองเลยครับ
แม่ ตะกี้กินอันนี้ เห็ดปากก็คือกันเนาะ
อ๋อ ครับครับเอาแล้วแล้วบรรยากาศนี่นะครับ
แต่กินอันนี้อุ้ยหวานเนาะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังลงทะเบียน
ต่างกันเนาะครับเนาะเอาชิมได้เลยครับ
นี้บรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่ในรอบๆนี้นะครับ
อันนี้
ครับ
คือ
หวาน
คือมารับรองแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ครับ
ใน นะครับ
โอเคกาฬสินธุ์
ครับเป็นแบรนด์แรกของของของวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์เราทำออกมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นซุป
เหมือนอะไรฮะเหมือน น้ำชาใช่ไหมครับน้ำชา สีเหมือนน้ำชานะครับเอามา
กวางสกัด
ชงนะครับ
แบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อครับวันนี้
ครับ
เรากินน้ำชากันนะครับ
ก็เลยมีเกษตรกร
อันนี้ก็คือน้ำชา
ครับเกษตรกรมาอบรมด้วยแล้วก็มาสนับสนุน
อันนี้ดรกี่รอบแล้วครับ
แล้วมา
สองรอบนะครับสองรอบแล้ว
รับรองแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์ด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
เอาพี่น้องครับรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงครับเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในการอบรมกันเลยครับผม
อ๋อครับทดสอบสุราเมรยะมัชฌะ ไม่ได้
ผมบอกว่า ออร์แกนิกโอเค ต้องบอกว่า very good หมู่เฮาพร้อมแล้วที่ขับเคลื่อนเรื่องโอเคกาฬสินธุ์นะครับ ก็โอเคมีเสียงอย่างกูมูฟัง แต่ว่าเพื่อนนี่ว่า ว่าจังไดบุ นะครับเพื่อขับเคลื่อนให้ สองตำบลของเฮามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ เราจะขับเคลื่อน OK Deer Park Landmark of Kalasin ด้วยกัน Green Farmer Organic โอเค Very good โอเคกาฬสินธุ์
โอเค
ที่นี่ด้วยนะครับ
แต่อยากจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับท่าน
นอกจากนั้นนะครับนี่นะครับท็อฟฟี่
ดรนิรุตอุทาครับ
ครับผมครับสวัสดีครับท่านดรครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมครับผมครับ
ท็อฟฟี่
สวัสดีครับ
ผม
สามารถแปรรูปได้
สวัสดีครับ
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ
ที่นี่ครับก็เป็น
ปีหกสามนี้
สวนกวางประวัติศาสตร์แห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
คิดว่า โควิดน่าจะส่งผลกระทบเยอะนะครับกับ
ซึ่ง พัฒนาโดย
กลุ่มมะม่วงนะครับ
ความร่วมมือระหว่างวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์
ไม่สามารถส่งออกได้นะครับ คนที่จะมารับจาก
แล้วก็เทศบาลตำบลหัวนาคำแล้วก็
ที่อื่นเขาก็ไม่สามารถออกจากจังหวัดตัวเองได้นะเนื่องจากจำกัด
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็วันนี้ก็มา
แล้วก็ ทำให้มันมีปัญหาเรื่องของการส่งออกแล้วนี่ก็เป็นทางออก
พัฒนาแบรนด์ของโอเคกาฬสินธุ์ครับเพราะที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มี
ส่งออกไม่ได้เราก็มีทางออกนะครับ
กวางกับองุ่นเป็นตัวชูโรง
กับสำนักงานกับศูนย์ส่งเสริม
ครับ
แล้วคนที่มาเที่ยวนี่ก็จะมี
อุตสาหกรรมภาคห้านะครับขอนแก่น แล้วก็
การมาซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์
เชิญเกษตรกรนะครับไป
ซึ่งเป็นของที่ระลึก จากสวนกวางนี่ครับจากชุมชนนะครับ
อบรมเรื่องของการแปรรูปนะครับมะม่วงเราแปรรูปได้เยอะมากนะครับเท่าที่
ซึ่งสินค้าที่ระลึกนี้ก็จะมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
ได้เห็นนะครับการแปรรูปกันวันนั้นนะครับนอกจากทอฟฟี่
ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนี้ก็จะใช้แบรนด์ของโอเคกาฬสินธุ์ครับแบรนด์โอเคกาฬสินธุ์นี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์
ซึ่งปกติเราจะมี เห็นเฉพาะ
ที่ใช้
มะม่วงกวนใช่ไหมครับหลักๆเลยที่
สำหรับสินค้าที่มีคุณภาพของเกษตรกรในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เราเห็นมะม่วงกวนนะครับโอ้แปรรูป
เริ่มต้นที่
มะม่วงกวน
ตำบลหนองตอกแป้นและก็
แต่เดี๋ยวนี้
ตำบลหัวนาคำซึ่งมา
มีเยอะกว่านั้นนะครับอันนี้
จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว
เป็นตัวอย่างหนึ่งมะม่วง
ที่สวนกวางโอเคกาฬสินธุ์แห่งนี้ครับ
ที่แปรรูปแล้วนะครับทอฟฟี่มะม่วง
ครับที่มาอบรมวันนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่
วุ้นกรอบ
โอ้
ครับใช่
มะม่วงในคนผลิตของตัวเองนะครับในอนาคต
ครับผมครับขอขอบพระคุณท่านดรนิรุตอุทาเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็มาวางจำหน่ายที่นี่
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับครับครับเอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับของการอบรมเนาะ
เป็นอะไรครับ สิบบาทเองนะครับสิบบาทเองนะครับ
ของเกษตรกรนะครับที่จะผลักดันแบรนด์โอเค
ถังทอง ทองนะครับ
กาฬสินธุ์นะครับให้ดังทั่วโลกนะครับ
ครับผม
เอาตอนนี้เฮามาเบิ่งกวางกันเลยครับพี่น้องครับนี่บุ้ย
พุทรา
คิดฮอดบรรยากาศทรงศักดิ์ฟาร์มกวางนะครับอยู่บ้านหนองตอกแป้นครับตอนนี้บ่แม่นทะลุล้านวิวหรอบ่นะครับเนาะท่านประธานนะครับเอาเราก็มาพูดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มกวางตรงนี้ครับบุ้ยบรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับนี่แล้วก็
มันออกฤทธิ์ใช่ไหมฮะนี่ออกฤทธิ์เฉยๆใช่ไหม หรือว่าร้อน วัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อน
จำนวนกวางและก็สายพันธุ์กวางนะครับที่อยู่ที่นี่ครับผม
เอาละครับ
สำหรับฟาร์มที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็
อ๋อแสดงว่า
เราได้นำมาจากของทรงศักดิ์ฟาร์มเดิมนะครับ
ประสิทธิภาพ สูงสุดนะครับ
ครับ
ทรงศักดิ์ฟาร์มเดิมที่อยู่หนองตอกแป้นนะครับ
ผลออกแล้วนะครับ
ครับ
อ่าที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่แหละ
ครับผมครับ
แล้วก็
เอาละฮะ
อยู่ตรงนั้นก็ยังคงมีอยู่
โอ้มีอยู่เหมือน่เดิม
แต ครับผมเราเอามาเพิ่มตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกาฬสินธุ์
ในระดับจังหวัด
ในระดับจังหวัด
แต่อันนั้นคือระดับตำบล
ครับ ครับผม
อ๋อครับผมครับ
ตอนนี้เราเราขึ้นมาเป็น
อ๋อนะครับ
Landmark ของกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ ครับ
อ่าจำนวนกี่ตัวแล้วก็กี่สายพันธุ์ครับที่ที่
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ได้สองครึ่งใช่ไหม
อ๋อ
อยู่บริเวณตรงนี้ครับ
ครับผมสำหรับกวางจำนวนอยู่ที่นี่นะครับมีอยู่สี่สิบกว่าตัวนะครับตอนนี้
อ๋อให้เติมเลยครับ
อ๋อครับพี่น้องครับ
ที่เราอยู่นี้
โอ
ก็มีคล้อดใหม่อีกเจ็ดตัว
อ๋อนะครับ
ครับ
ก็ก็อีกเร็วๆนี้น่าจะคลอดอีกหลายตัว
แม่บ้านก็
แต่สายพันธุ์ก็เป็นกวางม้ากับลูซ่า
ครับ
ครับ
เป็นเป็นลูกผสมครับ
อ๋อครับครับ
นี่ก็
ลูกผสมครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ยังมีมีพอแบ่งปันให้พี่น้องได้
ครับผม
อืม
ถ้า
ครบแล้ว
ถ้าพี่น้องอยาก
ท่านที่ยังไม่ครบนะครับก็เชิญนะครับ
อยากจะได้ไปเลี้ยงไปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาคุยกัน
อ่านี่นะครับมา
ที่
ครับ
แล้วก็ยังไม่ครบนะครับ
ทรงศักดิ์ฟาร์มหรือไม่ก็ ที่สวนกวางโอเคกาฬสินธุ์หนองทึงครับ
อ่าครับผม
อ๋อครับผมครับเอาครับท่านประธานทรงศักดิ์ครับฝากหมายเลขโทรศัพท์อีกหน่อยครับผม
ครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปดแปด
ครับ
สอง ศูนย์ หนึ่ง ครับ
ครับหรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้าสี่
ครับเชิญ
สองแปด หก แปด สี่ ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร
ครับผม
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาสอบถามชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานครับ
ครับ
ฟาร์มกวางตรงนี้จะเปิดช่วงไหนเนาะนี่เนาะ
อ๋อ เวลาเปิดวันธรรมดา
ครับผม
ทุกวันนี้ก็เปิดแล้วนะฮะก็เปิดให้คนมาเที่ยวมาให้อาหารได้
อ๋อครับเปิดอย่างไม่เป็นทางการแล้ว
แต่ อ่าครับแต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
ครับ อ๋อครับ
อ่าถ้าถ้าเปิดเป็นทางการเนี่ยน่าจะประมาณ ดูว่า
ลองสีครับ
ประมาณวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเดือนนี้ฮะเดือนนี้อ่ะ
ครับ ประมาณปลายเดือนเนาะ
ประมาณปลายเดือนนี้ครับประมาณ
อ๋อ โอเคนะครับ
ดูดูวันเวลาก่อน
ครับ
ให้โควิดเขาซาลงไปอีกสักนิดนึงครับ
อ๋อครับเอาครับพี่น้องครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของการเปิด ของการเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อใดนะครับเดี๋ยวผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมท่านประธานทรงศักดิ์นะครับพร้อมทีมงานนะครับกสีมาทายถ้ำนะครับให้พ่อให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะอ่ะครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานทรงศักดิ์เป็นอย่างสูงครับครับผมครับขอบคุณครับเอาครับพ่อให้พี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับสำหรับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับหรือว่า Landmark แห่งใหม่นะครับ OK Deer Park นะครับ Landmark of Kalasin นะครับสวนกวางโอเคจังหวัดกาฬสินธุ์หนองทึงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งใหม่ครับพิกัดนี่อยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อพี่น้องครับนี่บุ้ยนี่เป็นทศรให้ครับ
เดี๋ยว ครับ ยิ้มแย้ม เยี่ยมเยียน
สำหรับกวางเฮานอกครับเนาะ
ยืด
เอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอุ้ยพี่น้องครับกวางเป็นตะสอนนายครับผม
Green Farmer ออร์แกนิกโอเค โอเคกาฬสินธุ์